Ladies and gentlemen, welcome to Miss Universe Thailand National Costume Competition.
พะเยา อุบลราชธานี
ชัยภูมิ
จันทบุรี น่าน นครปฐม ออกแบบโดย อภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ เอ็ม ยู ที ศูนย์หนึ่ง พะเยา ลัชชา อลิซา แซงแกง ชื่อชุด สง่างามสมศักดิ์ศรี The Beautiful Dignity ออกแบบโดยคุณอภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไข่มุก ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิง และเป็นตัวแทนของความนุ่มนวล อ่อนหวาน และความสงบ มีความเชื่อกันว่าไข่มุกจะนำความรัก ความสุข และความสำเร็จมาสู่เจ้าของนั่นเอง เอ็ม ยู ที สองหก อุบลราชธานี ปุรินทิพย์พุทธลา ชื่อชุด ความสง่างามแห่งสตรีสยาม The Elegant of the Siamese Ladies ออกแบบโดยอภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสามกษัตริย์ ประกอบไปด้วยเงิน ทอง นาค ซึ่งเป็นของมงคลสามอย่างที่สูงส่ง และมีค่ามาตั้งแต่โบราณ จึงเป็นการนำโลหะธาตุที่เป็นมงคลมารวมกัน กลายเป็นของมีอำนาจมาก จึงบัญญัติศัพท์ขึ้นแทนธาตุทั้งสามว่า สามกษัตริย์ เอ็ม ยู ที ศูนย์เจ็ด จันทบุรี แอสมินา รังสิมา ซิมสัน ชื่อชุดวิจิตรศิลป์ The Grandeur of Thai ออกแบบโดยคุณอภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ชุดไทยศิวาลัย โดยการนำความเป็นไทย ยกลายดอกลำพูนมาปักเป็นลายหลักของชุด เสริมสร้างความสง่างามแบบไทย ต่อสายตาประชาโลก
เอ็ม ยู ที หนึ่งเก้า ชัยภูมิ เหมือนฝันเสลาหอม ชื่อชุดราชินีแห่งน้ำฝน The Queen of the Rain ออกแบบโดย อภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ แรงบันดาลใจ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกกระเจียว ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ ดอกกระเจียวจะบานสะพรั่งสวยงาม เพียงแค่ช่วงฤดูฝนของทุกปี เปรียบเสมือนความสวยงามที่ต้องตั้งตารอคอย เพื่อที่จะได้เห็นจึงถือได้ว่า ดอกกระเจียวเป็นราชินีแห่งน้ำฝนนั่นเอง
เอ็ม ยู ที สี่สาม น่าน นิธิวันฝนทิพย์ ชื่อชุด สมบูรณ์แบบดั่งดอกกุหลาบ ออกแบบโดยอภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากดอกกุหลาบจูเลียต ซึ่งมีสีพีชไล่ไปสีขาว เรียงซ้อนกันตามกุหลาบโบราณ เป็นดอกกุหลาบที่มีราคาแพงที่สุดในโลก จึงได้นำสีของดอกกุหลาบจูเลียต มาไล่สีเป็นสองสี สร้างความสวยงามให้กับผู้สวมใส่ ดุจดั่งความสมบูรณ์แบบของดอกกุหลาบ เอ็ม ยู ที ห้าห้า นครปฐม วิชยาดา ชาติธีรรัตน์ ชื่อชุด สง่าดั่งนกยูง The Peacock's Beauty ออกแบบโดย อภิชาติสะอาดถิ่น ห้องเสื้อสมคิด Wedding and Studio ชัยภูมิ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนกยูง ซึ่งเป็นสัตว์มงคลและเป็นตัวแทนแห่งโชค วาสนา และความสำเร็จ นกยูงยังเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามสูงส่ง และความโชคดี จึงทำให้ผู้ที่ได้สวมใส่นั้นได้รับโชคนั่นเอง